ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถปั่นนาชาละวันนะครับ วันนี้มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับเป็นรถปั่นนา นะครับรถปั่นนาแบบนี้ ตัวนี้เป็นรถปั่นนาแท็กยางนะครับ ผมให้ดูรอบๆก่อน รถปั่นนาแท็กยางเครื่องยนต์ดีเซล4สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล4สูบเทอร์โบ60แรงม้านะครับ ต่อกับโรตารี่183ตาช้างนะครับตัวนี้เป็นโรตารี่คู่ตัวของพวกคูโบต้า L5018 ก็คือโรตารี่ตัวเดียวกับ คูโบต้าที่ปั่นอยู่นะครับวันนี้เราจะเอามาปั่นด้วยกันนะครับทดสอบ แท็กยางตัวนี้เป็นแท็กยางนะครับ ลูกโรลเลอร์มีทั้งหมด5ลูกนะครับสเตอร์ตัวเดิน9ฟันนะครับ ล้อนำอยู่ทางด้านหลังนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า4สูบ60แรงม้านะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้มีเทอร์โบนะครับตัวนี้จะบังอยู่ ระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับระบบเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ ระบบการขับนี่ง่ายมากจะขับคล้ายๆรถตีดินใหญ่นะครับก็คือเป็นเกียร์ไฮดรอลิกตรงนี้เกียร์ไฮดรอลิกนะครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ อยู่ที่คันโยกเดียวกัน ตัวนี้ เอาใบมีดขึ้นลงนะครับเอาโรตารี่ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดใบพัดนะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 1,400 กิโลนะครับ น้ำหนักตัวรถจะค่อนข้างเบาเลยนะครับ ถ้าเป็น L5018 แบบนั้นครับน้ำหนักตัวเปล่ารถจะอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิด 1,540 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,420 กิโลนะครับ 1,420 กิโล แล้วด้วยระบบแท็กยางนะครับตัวนี้ลุยโหลมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ระบบการยกหางหลังยกด้วยไฮดรอลิกนะครับกระบอกไฮดรอลิกอยู่ทางด้านนู้นนะครับ แขนปรับด้านหลังนี้ แขนยกด้านหลังนี้จะใส่กับโรตารี่ได้หลายรุ่นนะครับตัวนี้หลักการเดียวกับรถแทรกเตอร์นะครับคือปรับระยะแขนเอา ใส่กับโรตารี่รุ่นไหนก็ได้นะครับแต่ก็ เครื่องมัน60แรงครับให้เหมาะสมก็ประมาณนี้ครับตัว183หรือจะกว้างกว่านี้ก็ได้นะครับ มาดูกันที่ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันความจุ60ลิตรนะครับ คือสเกล50อยู่นี้ถ้าเต็มถังจะอยู่ประมาณ60ลิตรนะครับ ถังน้ำมันมีสเกลบอกตามระดับนะครับสเกลละ10ลิตร ความจุอยู่ที่60ลิตรนะครับตัวนี้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ไฮดรอลิกนะครับคล้ายๆพวกรถเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็จะมี เกียร์ย่อยลงมาอีกนะครับก็จะมีเกียร์ low เกียร์ high นะครับเกียร์ว่างเกียร์ P นะครับ เกียร์ low นี่ไว้ปั่นนาหลมนะครับเกียร์ high ก็ปั่นนาปกติทั่วไป เกียร์ P นี่คือไว้จอดนะครับย้ายรถนะครับ ตัวนี้ถ้าเรามีรถอีโก้งนะครับเราสามารถทำเทรลเลอร์ ย้ายได้เลยนะครับไม่ต้องมีพวกเทรลเลอร์ใหญ่นะครับ มีอีโก้งมีรถไถเราก็ต่อสาลี่ขึ้นลากได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูงานปั่นกันครับ หลังจากทดลองปั่นไปได้สักหน่อยนึงนะครับ ปรับใบมีดนะครับ ให้มันกินลึกกินตื้นตอนนี้ปรับค่อนข้างพอดีนะครับ แถวบ้านผมเขาชอบปั่นแบบนี้ครับคือปั่นเปิดฝา เขาบอกว่าเวลาย่ำเชือกมันย่ำง่ายนะครับ ตัวนั้น L50 นะครับ ตัวนี้ รถปั่นนาแท็กยางชาละวัน60แรงนะครับ ตอนนี้ดินมันไม่โหลมนะครับก็ดูไปก็คล้ายๆกันนะครับไม่ต่างกัน รอบเครื่องก็ ไม่ได้สูงมากนะครับ กำลังดีดินที่ออกมา ปั่นเข้าค่อนข้างลึกนะครับผมปรับไว้ลึกอยู่ ดินเหมือนน้ำเพิ่งแช่ได้ไม่ค่อยนานครับ เหมือนยังแข็งอยู่ เครื่องยนต์คูโบต้า4สูบนะครับเทอร์โบนะครับ60แรงม้า หางปั่น 183F นะครับของตาช้างนะครับ หน้าปั่นถ้าจำไม่ผิดประมาณ175เซนครับหน้ากว้างการปั่น ระบบขับเคลื่อนเป็นเกียร์ไฮดรอลิกนะครับ ช้าเร็วตามมือเดินหน้าถอยหลังก็คือ คล้ายๆรถเกี่ยวเลย คล้ายๆรถเกี่ยวข้าวเลยนะครับไม่มีคลัตช์ไม่มีเบรก แต่ถ้าใครจะมีเกียร์ low เกียร์ high นะครับ คนขับยังไม่คล่องนะขับครั้งแรกนะครับ ข้อดีของรถแท็กยางคือมันจะหมุนรอบตัวเองเลยนะครับมันจะไม่มีเขาเรียกอะไรนะมันจะไม่มีวงเลี้ยว ก็คือยกฐานยกขุบขึ้นยกโรตารี่ขึ้นแล้วก็ บิดเลี้ยวได้เลยครับ เดี๋ยวเราให้คนขับเข้าที่ก่อนนะครับ ผมเพิ่งให้ขับไป2 รอย <laughs> อันนี้รถไถก็ไม่เคยขับนะครับ รถอันนี้ก็ไม่เคยขับขับได้ขนาดนี้ก็เดินตรงรอยนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เสียงเครื่องมันค่อนข้างเงียบครับเราไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องเลย ถ้าดูความเร็วการเดินคูโบต้าคันนู้นจะเดินช้ากว่านะครับ น่าจะ low 3 low 4คันนู้น แต่คันนี้มันไม่มี เกียร์นะมันเป็นเกียร์ไฮดรอลิกคือมันช้าเร็วตามที่เราโยกแต่ว่าจะมี2ห้องเกียร์ครับคือห้องเกียร์ high กับห้องเกียร์ low ก็คือมันจะทดได้อีกชั้นนึงครับแต่ว่ามันจะยังช้าเร็วตามมือได้อีก เหมือนรถเกี่ยวข้าวครับ รถปั่นนาชาละวันนะครับมาดูรถของจริงได้ที่ อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะครับ เราต่อรับจ้างด้วยครับแล้วก็ต่อขายด้วยนะครับ ราคาปั่นแถวนี้อยู่ที่250นะครับถ้าเป็นรถแท็กใหญ่อยู่ที่300นะครับ รถแท็กใหญ่รถที่ว่าเป็นรถ คล้ายๆรถเกี่ยวครับรถแท็กใหญ่ ถ้าแบบนี้อยู่250นะครับแล้วแต่ความยากความง่ายของงานนะครับ ถ้าปั่นง่ายก็ลดให้ลูกค้าอีก ถ้าปั่นยากก็เก็บเต็มนะครับ แต่ก่อนผมใช้รถ ตัวเป็นรถคูโบต้าอีส้มนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นามัน ค่อนข้างโหลมแล้วว่าเดี๋ยวนี้มันเผาฟางไม่ค่อยได้นะครับ มันก็เลยต้องหารถที่มันเครื่องแรงๆขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ใครที่มีหางอีส้มอยู่แล้วครับ ซื้อเฉพาะรถไปต่อหางได้เลยนะครับ คือมันใส่หางโรตารี่ตัวเดียวกันได้ มันก็เหมือนรถไถคันนึงครับแต่มันเป็นแท็กยางเหมือนแท็กเตอร์คันนึงเลย เครื่อง60แรงเทอร์โบนะครับ รอบเครื่องประมาณนี้ ถึง 2,000 ไหมไม่น่าถึงนะ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันมีกาวน้ำเหมือนรถเกี่ยวเลยนะครับคือว่าถ้าหนักปุ๊บมันจะเร่งสู้เลย รถคันนี้ดัดแปลงจากรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DC 60นะครับ ซื้อไป มั่นใจได้เลยว่ามีอะไหล่แน่นอนครับไม่ใช่รถที่ว่านำเข้ามาขายนะครับเป็นรถไทยเลยนะครับ เป็นรถไทยแล้วเราเอามาดัดแปลงเป็นรถปั่นนานะครับ อะไหล่ 95% เลยครับใช้ของคูโบต้าทั้งหมด ก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกหลอดไฟอะไรเงี้ยที่เป็นของที่ว่าของทั่วไป โรตารี่ก็ตาช้างคูโบต้าครับ แท็กยางลูกโรลเลอร์เกียร์เครื่องเป็นของคูโบต้าหมดเลยครับ ซื้อไปมีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนรถนอกครับรถนอกจะค่อนข้างหาอะไรยากหน่อย ตอนนี้ก็ถ้ามีปัญหาตรงไหนอะไรตัวไหนก็ สามารถเข้าไปซื้อที่ศูนย์คูโบต้าได้เลยครับ อะไรใช้ตัวเดียวกันกับ DC60 นะครับคูโบต้า DC60 เดี๋ยวถ้าคนขับคล่องก็น่าจะเร็วกว่านี้นะครับอันนี้ก็เร็วกว่ารถไถนะ ผมเดินเมื่อยแล้ว เดินตามมา เมื่อยแล้ว เราปั่นไพ่กลางก่อนครับแล้วก็วนตีวงต้นหัวงานเดินไปเดินกลับนะครับแล้วเราก็มาเก็บก็สร้างอีกสัก3 รอบมันก็จะเสร็จนะครับ ไม่ต้องเดินวนนะครับ มือขวานะครับเดินหน้าถอยหลังช้าเร็วตามมือนะครับโยกซ้ายโยกขวาคือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับมือขวาจะบังคับทิศทางของรถ มือซ้ายจะปรับสูงต่ำโรตารี่นะครับ จะปรับสูงปรับต่ำโรตารี่นะครับ หยุดปุ๊บแล้วก็เลี้ยวหมุนกลับมานะครับไม่ต้องตีวงนะครับ แล้วเราก็มาเก็บหัวงานสัก3 รอบ ก็จะเสร็จแล้ว คนขับอาจจะยังดูไม่คล่องนะครับเพิ่งขับเลย ครั้งแรกที่ขับเลยนะครับ ยังขาดหลังคาครับเดี๋ยวใส่หลังคาเพิ่มก็น่าจะสมบูรณ์แล้วตอนนี้คนขับยังร้อนอยู่นะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 1,400 กิโลนะครับน้ำมันเต็มถังนะครับ เฉพาะตัวรถ 1,400 นะครับแล้วก็โรตารี่รวมโรตารี่อยู่ที่ 1,580 กิโลนะครับ น้ำหนักพร้อมปั่น ถือว่าเบานะครับ น้ำหนักจะอยู่ในช่วงพวกระหว่าง L40 กับ L50 นะครับ ถ้า L50 รวมตัวโรตารี่น่าจะอยู่ประมาณ ตัน 6 ตัน 7 นะครับ ตอนนี้รวมโรตารี่อยู่ตัน 5 L40 รวมโรตารี่น่าอยู่ประมาณตัน 3 ปลายๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ได้ความเป็นแท็กยางนะครับ พื้นที่การกดมันจะกว้างครับ มันจะกระจายแรงกดได้ดีครับ มันจะ ยุบตัวยากก็คือติดหล่มยากนะครับ ตอนนี้เรารีวิวนาแข็งนะครับ เดี๋ยวนาแห้งเราจะ หาโอกาสถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวนาหล่มเราจะโอกาสถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้นามันแห้ง นามันแข็งครับเดินได้ปกติไม่จมนะครับ ท่อไอเสียรถพุ่งลงด้านล่างนะครับ เราเห็นท่อไอดีอยู่ทางด้านบนนะครับ ข้อดีที่เอาท่อไอดีไว้ทางด้านบนก็คือว่า เวลาเราติดหล่มหรือจมน้ำลึกๆนะครับ เราสบายใจเลยว่าน้ำจะเข้าเครื่องไม่ได้นะครับ แล้วอากาศด้านบนเนี่ยฝุ่นละอองจะน้อยนะครับ คือเราแทบไม่ต้องเป่ากองกันเลย คือปั่นนานี่คือไม่มีฝุ่นอยู่แล้วแล้ว กองอยู่บนด้วยครับ มันจะลุยน้ำได้ลึก คนถ่ายเริ่มเหนื่อยแล้วครับเดินไปเดินมา จังหวะเลี้ยวครับ จะเลี้ยวโดยการหยุดข้างหนึ่งนะครับ จะหมุนสวนไม่ได้นะครับ จะเลี้ยวโดยการเบรกล้อหนึ่ง สังเกตที่มือขวาคนขับนะครับ โยกเดินหน้าคือดันหน้าครับเลี้ยวเขาจะโยกซ้ายโยกขวา มือซ้ายนี้ไม่ได้ใช้ครับ พอวางผ่านลงปุ๊บก็คือเราปรับระดับที่แขน หลังได้ที่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเลี้ยงผ่านแล้ว เราจะมาเลี้ยงอีกทีก็คือตอนตกหลุมตกเนินที่เป็นร่องรถเกี่ยวนะครับ รถปั่นนาชาละวันนะครับ ดูตัวจริงได้ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ช่วงนี้ก็ถึงหน้าฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับ ก็ใกล้จะได้ปั่นกันแล้ว ดูงานปั่นครับผมว่าก็ เนียนอยู่นะ กินลึกด้วย เข้าลึกแล้วก็ค่อนข้างละเอียดอยู่ ตัวนี้รอบโรตารี่จะเร็วกว่าพวกแทรกเตอร์ตัวนู้นนะครับ รอบโรตารี่จะจัดกว่า ผมทดให้มันเร็วกว่า เพราะว่ามันเดินเร็วกว่า เนียนเลยครับ ขับครั้งแรก ถือว่าผลงานออกมา สวยเลย อันนี้ออกมาปั่นด้วยกันนะครับ หารกัน ปั่นหารกัน โรตารี่คันนู้นคันนี้กว้างเท่ากันนะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวนี้มันเป็นรถแท็ก คันนู้นเป็นรถล้อยางนะครับ โรตารี่ยี่ห้อเดียวกันเลย <coughs> เดี๋ยวผมราคากับเบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้เลยครับ รอดูจังหวะเลี้ยวกลับมานะครับ ที่แรกผมปั่นผมไปต่อหางตัวข้างหลังมันนะเพื่อจะให้มันรีด ปรากฏว่า เจ้าของนาไม่ชอบแบบเจ้าของนาอยากได้แบบอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเวลาย่ำแล้วมันเละ จริงเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ต้องลองดู บอกถ้ากดไปแล้วมันแน่นนะ รถปั่นนาฝีมือคนไทยนะครับ อะไรใช้ตัวเดียวกับรถเกี่ยวข้าว DC60 นะครับ อะไหล่มีขายทั่วประเทศไทยครับ เพราะว่ารถเกี่ยวข้าว DC60 คือ คนจะใช้กันเยอะมากนะครับ ทางภาคอีสานนี่ยิ่งเยอะครับ ทางพิจิตรก็พอมีให้เห็นกันบ้างนะครับ กาวนาถีบค่อนข้างดีเลย อันนี้เป็นคันเร่งเร่งค้างนะครับ เป็นเร่งค้างเหมือนพวกรถเกี่ยวข้าวอ่ะ เวลาหนักปุ๊บมันก็จะเร่งขึ้นของมันเองนะครับ เดินตามจะไม่ทันนะครับ เดินไปเดินมา นี้เราปั่นเกียร์ low นะครับ เหตุผลที่ปั่นเกียร์ low เพราะว่า ถ้าเกียร์ high รถมันจะตอบสนองค่อนข้างเร็ว เราขับแรกๆมันจะยัง เขาเรียกไงนะตะกุกตะกักมันจะไม่ smooth ครับรถเดินช้าๆมันจะเหมือนว่าเราจะคุมรถได้ง่ายกว่า อันนี้คือความเร็วเกียร์ low นะครับแต่ไม่รู้ว่าเร็วสุดแล้วหรือยังนะแต่คือ speed อ่ะคือของเกียร์ low ถ้าเกียร์ high จะเดินเร็วนี่นะครับ ดูความง่ายในการขับขัดสมาธินะครับ เบาะนี้เป็นเบาะสปริงนะครับ เบาะของรถไถฟอร์ด ผมว่าถ้าจะซื้อรถเพื่อมาปั่นนานะครับผมว่าคันนี้น่าจะเป็น อีกทางเลือกหนึ่งครับ ผมว่าดีเลยแหละ เดี๋ยวนี้ L50 มือสองก็ประมาณ 500,000 ถ้า L40 ก็ประมาณ 300,000 กลางๆนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 200,000 กลางๆนะครับ ราคานี้ผมส่งให้ฟรีเลยทั่วประเทศ เดี๋ยวเราจะมาสรุปราคากันอีกทีนะครับ แต่ราคาไม่ข้าม 300,000 แน่นอน ไม่ถึงครับอยู่ประมาณ 200,000 กลางๆ เอาไปรับจ้างนี้ ถ้าคุณมีงานอยู่ในมือสัก คราวละสักเท่าไหร่เดีย คราวละ500 ไร่สองคราวก็แสนสองคราวก็1,000 ไร่ กำไรประมาณไร่ละ150ปีนึงก็ได้150,000ครับปั่นปีครึ่งนี้ได้รถคืนเลย ตัวนี้ค่า service มัน ไม่มีอะไรมากเลยครับ แท็กยางนี้ โอ้น่าจะทนนะเพราะว่ามันอยู่กับน้ำครับมันลื่น มันไม่ค่อยกิน ตีว่าประมาณ 2,000 ไร่ครับได้รถคืน ถ้าปั่นนากันจริงๆนะ อยู่ที่ว่าใครงานเยอะงานน้อยนะครับ 2,000 ไร่ได้รถฟรี ทีนี้ก็รอบหัวคะน้าแล้วครับเดี๋ยวก็ไล่เก็บเอา ครับดูบรรยากาศมุมหน้ารถกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างชัดนะครับ อยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงเทอร์โบค่อนข้างชัดเลยวีดวีดเดี๋ยวได้ยินนะ ปั่นเสร็จแล้วนะครับสองบิ้ง ปั่นคู่ L 5018นะครับ ถือว่าผ่านเลย กำลังค่อนข้างดีเลยแต่ว่า คนขับจะไม่คล่องนะครับ ยังเลี้ยงโรตารี่ไม่เขาเรียกว่านะยังกินไม่เสมอ ก็มีอืดบ้างเบาบ้างนะครับ น้ำมันอยู่ระดับตรงนี้นะครับปลายนิ้ว เลขนี้เลข40อยู่ครึ่งๆก็ประมาณ45ด้านบน ยุบไปมา13ลิตรนะครับ ได้งานอยู่ประมาณ น่าจะ5ไร่ได้ไหมใกล้เคียง ไร่ละ2ลิตรนิดหน่อยนะครับ แต่นี่คือปั่นลึกเลยอ่ะกินลึกไปหน่อย โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่ บางมูลนากพิจิตรนะครับ เราผลิตกันที่นี่นะครับทั้งผลิตทั้งรับจ้างนะครับ ทำขายก็ทำนะครับรับจ้างปั่นก็ปั่นนะครับ ค่าปั่นไร่ละ250นะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ